คนสวัสดีจ้า
เด้นี่นี่นี่
ค่ะ
นี่น้ำไม่เท่าจ้ะนี่อยู่กับตานี่ จ่ายละ อยู่นี่เหรอมานี่
โอ้พ่อแม่นั่นมันกระเป๋าคอย
อยู่กับตา อ้าวบ่ซิโร่จากกระเป๋า กระเป๋าป้าดาอยู่ซิโร่สั้น
จากแล้ว อันนี้เหลือแต่โทรศัพท์ไว้
เอาคือว่าบ่ป้าดาเอาอยู่แล้วว่าเนาะของนาดีนะ
เอาของนะเออป้าดาเอาของนาเดีย
เอาอะไร
เอาไว้ซิโร่สั้น
นั่นไงคนมาส่งของ
คนว่ากระตาป้าดา
คุณนาวีสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ไปถามมึงดูแม่เจ้าเนี่ยไปหันน่ะอยู่แต่
ไปปิดไฟห้องน้ำเดี๋ยว
ไปปิดไฟห้องน้ำมาถามมึงเดี๋ยวก็มา
ก็มาแหละ
แม่อาเบเจ้านะไปเอาแว่นตามานำ ไปเอาแว่นตาแกมองไม่เห็น
กินข้าวยังอ่ะ
กินข้าวแล้วบ่กินไหม
อันนี้เพิ่งมาจากนู่นบอก เอ้าแล้วทำไมไปดึกแท้
มันมีตลาดบ้านม่วง
อ้าวไปถึงบ้านม่วงเลยนะ
ไปตลาด
อ้าวคอยนึกว่าจะไปกุดเรือกัน คุณดวงใจสวัสดีค่ะ ฮะ
กุดเรือดูแล้วมันไม่มี
อ๋อ
มืด
อืม
พอแล้วอ๋อ เนี่ย FC เขามาดูเนี่ยแหละ
ตั้งเด็กตั้งครูสองสามโอ้โอ้เออเราไม่ได้คิดเนาะ
ฮะ ฮันเดี๋ยวยังไปเดินนะ
แอนเทปูน 32 คิว
นะโดนปิดไฟห้องน้ำน่ะ
เย้ให้กระเป๋าแล้ว
ออก32 32คิวบ่เสือ
ได้แล้ววะ
เหรอไม่รู้คุณซีซีสวัสดีจ้ะ
เอิญมึงดูนะอยู่ห้าละอยู่ห้องน้ำนั่นล่ะแม่เจ้าน่ะ คือว่าไปปิดห้องน้ำนี่ล่ะเนาะไปปิดไฟ
แกไปเอาแว่นตา
แม่ตาสิเลย
ปิดห้องน้ำเสร็จไปเอาแว่นตา
มีแม่นขึ้นไปเฮิรนมึงบ่เด้ ปิดปิดปิดแล้วบ่ไฟห้องน้ำจ้ะ
คุณภูมิภพมินน้อยมายังค่ะแอนยังเลยค่ะมินน้อยมาตอนเช้าป่ะย่า
เออยางขึ้นไปเฮิรนไปเอาแว่นตา แม่นถือขึ้นไปมีน้อยมาพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้ค่ะ FC ใจเย็นเนาะ
แอดเปรี้ยวมาก่อนมาแล้วเปรี้ยวมาแล้ว
อ๋อเปรี้ยวมาแล้วคุณกัญจมนสวัสดีจ้า
จ้ะ
เอา
โอ้ใช้เงินหมดแล้วมั้งเนี่ยย่าชี้ได้ก่อนเพื่อนเลยโอ้ยิ้มใหญ่เลย
ปาดบริซอยอย่างก็ได้
อ้าวกันเฮ็ดกับข้าวให้เด
โอ้โห
อันนี้คลิปเหลือไลฟ์สดเนี่ยอ่ะ
มืด
เออ
ฮะ
คลิปเหลือไลฟ์สด
อย่างแม่ได้บอกตามอาจารย์เบียร์
คลิป
คลิปอีกเหรอ
คุณตื่นทำพูดสุดๆนี่ในผู้ติดตามสาว
ยังไม่เต็มเหรอวันนี้
เลยคลิปนี้แหละ
กกอกมาสวยเลย
ฮะ
คุณนายา
สุดท้าย
นะดูดี
อ้าง
โอ้ยย่าชี้ได้ก่อน
นะอย่าโกงนะ
คลิปที่ 10แหละนี่นะ
เพื่อน
อันนี้คลิปที่10 แน่นะ
สามรอบแล้วนะมื่อนี่
คุณวาสนาสวัสดี
สาม
ฮะคลิป
จ้า
รอบนะอ้างแม่ครัวน่ะสามรอบแล้ว
เอา ดูเลย
ครับ สวัสดีรอบค่ำนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพระบ้านะฮะ
สวัสดีค่ะคุณวาสนาด้วยนะคะสวัสดีจ้า
จุดแม่ตักปาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
18 นาฬิกา
มาแล้วเร็วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
37 นาทีนะฮะ
ค้าไปเลยว่ามืดค้ากระเป๋าบ่มืด
มาแล้ว
วันนี้นะก็รวมตัวกันอยู่ที่ครัวสมพรปากนะฮะ
เดี๋ยวค่ากระเป๋าแล้วบ่
เราฟัง ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
คุณวิภาพรสวัสดีค่ะป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
ตอนนี้ป้าก็กำลัง
กำลังนั่งรอรับ
ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ไล่รายชื่อว่าใครบ้างที่ได้นะฮะ
<laughs>
เห็นบอกว่า เป็นแบงค์เทาด้วยนะ
ออกเดินทาง
ออกเดินทาง
ออกเดินทางกำลังออก
เริ่มยูทูบ
มาแล้วนะครับ
เดินทางมา
เชื่อลูกบอล
ต่อไปกลายเป็นแบงค์เทา
ตื่นเต้น
อีหลอกไงแม่
ป้ากำลังเดินมาเลย
ตื่นเต้น รอรับรางวัล
กำลังเดินทางมาแล้วตอนนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คุณแม่ส้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวป้าผมจะอิ่มแล้วเนี่ย
เออเอาเร็วๆจิโกจะอิ่มก่อนแล้ว เร็ว
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะใช้เวลาอย่างน้อยสัก5 นาทีนะฮะ
ได้6 คน
อยู่ในช่องเป็นกำลังใจให้กันนะฮะติดตามนะครับกดไลค์นะฮะอยู่ในช่อง5
ใครได้บ้าง
นาที
มีชื่อลุงช่างไหม
ๆเอาเห็นน้าเดชอยู่บ่
คุณศรีสังวานสวัสดี
ลุงพันธุ์มีไหม
บ่
ครับผม
นะคะ
มันมาเอาของมัน
ได้กับข้าวอะไรกินเนาะนะวันนี้
นิดหมุน
มาแล้ว
พี่เสือทำ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะขนมจีนน้ำยานะครับผมนะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นน้ำยาขอบคุณนะครับ
ทำอะไรกันคะเนี่ยอ๋อ
มินน้อยมาหรือยังยัง
รอรับรางวัล
มีน้อยมาพรุ่ง
ครับผม
ค่ะรอรับรางวัล
นี้
มาพรุ่งนี้บอก
แม่นแล้ว
พรุ่งนี้พร้อมแม่พี
น้อยมาพรุ่งนี้แต่แม่มันมาแล้ว
ป้าติ๋วถามมานะมาพรุ่งนี้ครับผมนะ
เออแม่น่ะมาแล้ว
แม่มาแล้ว
แม่เปรี้ยวนะมาแล้วเหลือแต่ลูกเขา
ลูกจำได้นะแม่อยู่มาเลเซียจำได้เสมอครับผมขอบคุณครับเข้ามารับ
เหลือแต่ลูก ทอดไข่ให้น้ำมนต์ก่อน
เพราะว่า
ชมครับผมนะ
เขานั่นไงเขาจะเอาต้น พวงคามมา
ไม่ได้เอามา
อ่ะเอ็นบอกเอามาไง
เอามาเพื่อครูเท่ามันจ้ะครูอยู่
ย้ำของป้าเมื่อวานอร่อยเปล่าแม่แดน
ไม่มันก็จะจ้างเขาขุดตัว
แม่แดนไม่ได้กินค่ะ
เอาตอกมาด้วยใช่ไหมย่า
ต้องบอกค่อยว่าพรุ่งนี้เอาพวงคามมาให้นะ
แม่แดนไม่ได้กินค่ะนะก็มีแต่คนอื่นกินเพราะว่าแม่แดนทานเจ
เพราะว่าทีมงานว่าเมื่อสาร
แล้วตอกผัด
ค่ะ
คาม
คุณ
ข้าวอ่ะ
ไม่ได้เพื่อคูดมันบอกนะ
ป้านะคะ คุณ
โอ
อาเอนะ
้
ว่าเสาหน้า
บ้านไทยบ้านนั่งรอ
ทะเลความเมตตากินไปเถอะ
เสาหน้า
รถอยู่เมื่อกี้ก็
ครับยังไม่อ้วน
เสาหน้า
ดูไลฟ์สดของป้า
เท่าไหร่ครับ
มันว่าเมื่อไม่มีใครขุด
ไทยบ้านนะฮะ
บ้ามันคือมาบอกค่อยสินะ
ปลูกไปขายก็ได้ปะ
ยังไม่ต้องมาบอกก่อน
เรารอรถออก สองทุ่มครึ่งเนาะ
มันบอกให้ค่อยบอกเจ้า
ยังมีหมึกกินได้เปล่าน้องเอไม่ได้กินค่ะไม่ได้กินจ้ะต้องเป็น
ว่าเขาอันพ่ออาชีพไป
ป้าติ๋
แอดแอนมีปลาหมึก
สารคามไม่มี
วนะฮะ
เจอยู่ในถุง
ใครขุดให้
ครับผมสวัสดีป้าติ๋
ปลาหมึกเจถุงใหญ่
ไปหาจ้าง
วนะคร
เบ้อเริ่มเลยในตู้เย็
คนก็เขา
ับ
น
ไปเกี่ยวข้าว
จ้ะ
ทานข้าวกันหรือยังเนา
เห็นอยู่ลุงพันธุ์น่ะ
เห็นอยู่จ้า
ะ FC นะฮะ
บอกเขาลุงพันธุ์มากๆเขาบอกให้เด้อ
เพราะว่าเอเดนซื้อไว้ถุงใหญ่
คุณแม่ก็มาด้วยนะ
ทอง
เบ้อเริ่ม
FC
กันทีเดียว
เลยปลาหมึกเจนะ
นี่นะฮะเอสเรา
เลย
คะจากสีขาวๆแล้วเป็นหยัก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 นะปลาหมึกนี่แหละ
นี่นะฮะหัวใจสีแดงเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยนะหัวใจสีแดง3ดวงนี่นะครับ
นะคะแต่ว่ามันเป็นของเจค่ะ
คุณติ๊กกี้สวัสดีครับ
ไก่เจก็
มากิน
ผม
มานะคะ
ขนมจีนทุกคนกินข้าวปุ้นเด้อ
ขอบพระคุณนะฮะมอบซุปเปอร์สติกเกอร์ให้มานะฮะ
บ่ได้หันบอกน้ำผู้ใดละบาดนี้
ปลากินข้าวปุ้นค่ะ
สีส้มด้วย
ใครคะ
คุณติ๊กกี้สติกเกอร์สีส้ม
โอ้ โห
คุณธีรพรสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมนะ ขอให้ย้อนกลับไป
จับจับจับมานางมัน
200เท่านะฮะขอบคุณครับผมนะ
ขนมจีนมาเด้อ
ป้าเพียนะฮะคุณแดงนะครับผมนะฮะคุณซียูคุณนิพาพรนะครับผมนะ
ผมนิตยามันแซ่บๆเลย มันนัวอยู่เขารสชาติเป็นแบบนี้
คุณสาวภานะคิดถึงแหมมินน้อยแล้วพี่เสือนะคุณจิราพรนะฮะ
มาแล้ว
ขอบคุณนะครับคุณติ๊กกี้นะฮะตอนนี้แม่พี่เสือกำลังดูไลฟ์สดอยู่นะเมื่อเช้าที่ไปอยู่
น้องเอ็นกินเจเลยไม่ค่อยได้เนาะ
ลุงมานอน
ใจกลาง
กิน
เฝ้าเลย
นะฮะ
เจค่ะไม่ค่อยได้กิน
ฮะ
คุณแม่เคยคุณแม่
นะส่วนมากก็
มาแดงไม่ได้กินนะมานอนเฝ้าเลย
นั่งถ่ายคลิปนะคะแล้วก็
นะป่านนี้คุณแม่คงนั่งยิ้มแฉ่งอยู่
ไก่ทอด
เจ้าได้ใส่
ที่บ้านที่สุรินทร์นะฮะได้สติกเกอร์
นะคะให้ FC เห็นเนาะนะคะจาก
ในกระเป๋าดำ
นะฮะ
ไม่ยอมนะก็บางทีก็ FC ท่านก็
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
คุณชนัญญา
มีใบผัก
เมตตาเนาะท่าน
นะฮะ
นางตู่ด้วย
ก็ยื่นเงินให้
สวัสดีเสือนะ
บางทีท่านก็มีงบนะคะเจให้เราต่างหากนะคะ
ผิวสีแทนแล้ว
จ้ะนะมีงบเจให้เราต่างหากเหมือนที่ดำนานี่เพิ่นก็ให้นะคะเพิ่นให้งบ
ไม่ได้ใส่หมวก แม่แต่ละวันก็ไม่ได้ใส่หมวกเลยนะฮะ
ไปซื้ออาหารเจ300 บาท เพราะเราไม่ได้กินเนาะไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไงเพิ่นก็โอนมาให้นะคะบอกว่าให้
ไม่ใช่
ไปซื้ออาหารเจ
ไม่บอกเลยว่าไปตัดผมจะไปตัดด้วย
คุณปานทิพย์สวัสดีจ้านะคะ
โอ้โทรหาอยู่
อ้าวจริงเหรอ
ดูเบอร์หน่อยดิ
โทรหาก็ไม่ยอมรับ
กินเจอ้วนทุกคนเพราะมีแต่แป้งกับโปรตีนคุณปุ๊สุม
ไม่รู้จะมีไปเพื่ออะไรโทรศัพท์
โอ้เครื่องนั้นไม่ได้เอามาลืมไว้ที่บ้าน
า อุ้ยอย่าว่าเด้อคนกินเจบางคนหุ่นก็สวยจน
แล้วที่ชาร์จแบตเข้าไปไหนอ่ะ
มันอยู่ที่ปาก
ก็อยู่กับเสือที่หนึ่ง
ว่าเรากินจูจี้จุกจิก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 อะไรอย่างเงี้ยเปล่า นะบางคนโอ้เขากินเจเขาหุ่นก็สวยเด้อ
ถอดออกไปข้างนอกเลยนะ
บ่แซ่บเพราะบ่ได้กินมันสันว่า
คุณนิตยาสวัสดีจ้านะคะ
กินแทนแล้วแซ่บแซ่บ
หุ่นก็สวยจน
พี่นวัดไปนอนแล้วบอก
คนกินเจนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่เราน่ะกินตามใจปากไงมันก็เลยอ้วน
แต่เสือทำแบบจืดนะเพราะว่า
อุ้ย
จะมาไลฟ์สดบอกบุญหน่อย
ไม่ได้ใส่ปลาร้าเยอะ
ลุงตัดผมใหม่บ่ เอา FC
ได้มันไม่จืดเพราะว่า
ลุงตัดทรงผมใหม่
มีความเข้มข้นของปลาทูของในรสชาติมันเป็นแบบนี้
มาดิที่ชาร์จ
มันนัวน้ำไอ้
พี่ชู
มันนัวน้ำทิชชู่
หล่อเลยหล่อเลย
หรือว่าไอ้
หล่อเลยคุณขวัญสวัสดีจ้า
พี่นวัดจะมาบอกบุญบอก
หล่อเลยหล่อเลยนะน้อง
บ้านได้ยังไง
ทุกคนสวัสดีค่ะ กินข้าวปุ้นเด้อ
สวัสดีค่ะคุณสุรางสวัสดีค่ะ ที่ก่อนสวัสดีค่ะคุณใจดีนะคะ
ถ้าป้าใส่สีเนี้ยขึ้น
ค่ะ
สีนี้กับสีเหลือง
คุณนิตยา
เดี๋ยวจะไม่ยอง
โคอะไรนะ
ไม่ครับแม่จริงๆ
ฮะไหน
สีนี้กับสีเหลือง
แต่สีนี้ขึ้นนะ
อาวีขอบคุณที่ดีให้ทุกคนมนโอมชา
สีเหลือง กับสีเหลืองนะป้า สีเหลืองที่เราไปดูนั้น ยังไม่ได้นี่นะ
มีมันต้องไปสั่งเขาอีก ก็ ไม่รู้อะไรก็ชื่ออะไร
น้ำจิ้มอะไรเยอะจังเลยคุณน้ำจิ้มอะไรเป็นขวด
สีนั้นสวยมาก
น้ำจิ้มอะไร
ๆอยู่ในตู้เย็น
อ๋อน้ำจิ้ม อะไรนะ
น้ำยำกะลีนา
อ๋อน้ำยำน้ำยำ น้ำยำไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำยำเดี๋ยวพรุ่งนี้
คุณชุติมา
แต่ว่าตัวสี
เราก็ได้
สวัสดี
เขียวอ่ะ
ทำแล้วเนาะ
จ้าคุณอเล็กสวัสดีค่ะ
ตัวสีเขียวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้
อ่า
แต่สีเหลืองอ่ะสีแดงเป็นน้ำยำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะได้
แต่วันนั้นเขายำเขาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
รับประทานอาหารเมนูหลากหลายเนาะ
ลุงมี 300มาหรือเปล่า
ขอบคุณทุกท่านครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่เสือไปขึ้นไลฟ์
พรุ่งนี้วันเสาร์
เนี่ย
ให้มนโอม
คอมเมนต์
ไม่เหลือแล้วตัดผมแล้ว
ทำขนมจีนกินกันบอกเอ็น
ตัดผมไป 120อ่ะ
ลุงบอก
ไม่คม
ใช่ค่ะป้าซื้อมาให้
สาม ลุงก็มี 700
มนโอม 1,000
ย่าชิ ทำขนมจีนเสือก็ทำสูตรสุรินทร์ค่ะ
อ่ะพี่ไม่บอกบุญแล้ววันนี้
ป้ามี300ลุงต้องมี700มาถึงจะครบ
คุณผัดสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ไทยด้วยนะคะ
หนึ่งรางวัล
คุณจันทราสวัสดีครับผมนะคุณประภามาพรุ่งนี้ครับ
โอเคโอเคแต่ผม ขึ้นเองไม่ได้ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้มาครับผม
ช่วงนี้ก็จะอดอาหารหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ช่องลุงเต็มแล้วนะ
คุณละตาลูรักครับผม
เบิดเต็มมา
90
อ่ะช่วงไรบอกบุญสักชั่วโมง
อ้าวใครอ่ะ โอ้โหแอบดูอีกแล้วเนี่ย
แอบเบิงแอบเบิง
บอกบุญอะไร
เข้าแล้ว
นะ
คุณจันทราสวัสดีค่ะคุณจันทรา
พอแล้วพอแล้ว
บอกบุญหนัง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี
ครับเจ็บไปเลย
ที่ค่อยทำไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเรียนเลย